และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ร้องเพลง มันยังไม่ถึงช่วงนั้นเลย เพลงอะไรครับ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว
เปลี่ยนชีวิตที่มันโดดเดี่ยวให้มีความหมาย
ไม่ว่าฉัน
และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูก
จะผูกใจ
ใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน
ไม่ให้ไกลกัน
อันนี้จบแล้วเหรอครับ
อื
จบไปยังครับ
ม
มันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันวะเนี่ย เนี่ยดูสิเขาคุยอะไรกันเนี่ย
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกาย
ฉันบอกชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
เตะ
จบหรือยังครับ
เตะ
ครับ
วันนี้คอนเสิร์ตถึงตีห้าพี่อยู่ในเต็นท์หมดเลยนะ
อะไรนะ
คอนเสิร์ตถึงตีห้าพี่ขออยู่ในเต็นท์จะถึงตีห้า
จะไปอยู่ทำไมในในเต็นท์มันร้อนเนี่ย
มันไม่มีกล้องเข้ามาในในเลยเหรอ
รู้สึกว่าไม่ร้อนนะมันหนาวมากเลยเนี่ย
มี
อันนี้คือการ
ส่องดูอะไรอีกเนี่ย
เกมต่อไปนะครับเนี่ยบอกเข้าไปที่เกมต่อไปเป็นการที่ เราจะให้สองคนนี้ทำกิจกรรมร่วมกันในเต็นท์
ทำอะไรเนี่ย
และให้พวกเราทายเราสองคนทายพวกคุณคิดมาแล้วผมจะเดาไปเรื่อยๆ ว่าพวกคุณจะทำอะไรกัน ฮะ
เต๊ะเต๊ะ
อะ
ทำไมน้องกูไม่ได้พูดเลยวะ
เอ้ยมันเป็นพิธีกรคู่หรือเปล่าเนี่ยอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยบอกกติกาเข้าไปสิ
คือให้ทั้งสองคนทำท่าอยู่ในเต็นท์
แบบให้เราทายอะไรอย่างงี้
ครับ
อ๋อใช่เหรอมา <laughs> อ่ะลองลองอ่ากิจกรรมที่คุณจะทำคือ
ทำท่าในเต็นท์เหรอ
ใช่ ให้พวกเราได้ อย่าว่าเถอะเว้ยเฮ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 ้ย
เอาไหนลองสิเอ้ยเอ้ย แล้วจะถอดเสื้อทำไมเนี่ย ทำอะไรอีกวะ เอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้ เอ้ยอะไรวะ
เดาเดาดูเดาดู ตอนนี้ธนดลกำลังกองดาก ไปไปกำลังมือแหย่ตูด นิ้วชี้เห็นชัดเจน ไปไปกำลังแทงดากเข้าไปแล้ว <laughs> ลูกธนดลหันหน้าขึ้นมาจับคอไว้ไป ทำอะไรกันเนี่ยบอกสิ ลองเดาสิเดาช่วยพี่หน่อย มึงพูดบ้างเถอะ ไม่พูดสักทีวะ ตอนนี้เขากำลังจ้องหน้ากัน เขากำลัง ไปแล้ว เนี่ยเขาทำอะไรกัน
ครับ
มึงพูดเถอะ มึงไม่พูดสักทีวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สิให้น้องพี่ภาคเดาไปตามภาพที่เราเห็นเลย ตอนนี้นุกยังไง
จ้องหน้ากันอยู่ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใครก็ได้เอาเหล้าไปกูกินหน่อยทั้งบนเวที มันเหมือนขาดกันไม่รู้อ่ะ กิจกรรมที่คุณเล่นยังยังมีไหมครับหรือจบแล้ว
ยังยังมีอีกครับมีอีกมีอีก
ยังมีอีกเหรออ๋อ ยังภาคไม่พอมาภาคช่วยหน่อยสิข้างล่างอ่ะใครภาคเก่งๆมาภาคช่วยหน่อยเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สิ จะนั่งดูดีๆสิ ตอนนี้ปายกำลังนั่งยองๆขึ้นมา ไปปายกำลังนั่งยองๆพร้อมกับกาดมวยตั๊กแตน นุกได้ทำไงนุกได้ก้มลงไป ก้มลงลึกกว่านั้นต่ำลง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 แล้วมันทำอะไรกันวะดูก่อนนะแป๊บนึง นี่อะไรกันวะสู
ไปไป
นี่อะไรกัน
ไป ไปไป
แล้วมึงมาส่งดูอะไรเนี่ย
ไป
มึงเข้ามาทำไม
มึงก็ มึงเข้ามาทำไม
ไม่ไม่เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยผ้าข้างนอกเนี่ยพี่ข้างใน ตอนนี้นุกธนนกำลังจ้องหน้าปาย แล้วก็จ้องยิ้มปลายหญิงแค้วบองก้มลงต่ำลงต่ำลงต่ำลงนุกเห็นท่าทีดังเป็นทมิงทมิง ลุกขึ้นมาได้นุกบอกว่า อยากมุดเข้าไปใต้กระโปรงเธออยากรู้ว่าเธอได้ห่อปลาทูเค็มมาไหม
หัวแล้ว
แล้วเนี่ยก็เข้ามาแจมอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นแล้ว
เอาเอาเอา
ร้อนอบอ้าวเหลือเกิน
กูว่าออกเถอะ พวกมึงเข้ามาทำไมพวกมึงเป็นพิธีกร ฮะ
นะ
พวกมึงเข้ามาทำไม
ไม่อยากรู้ว่าทำอะไรกันไง มีกิจกรรมต่อไหมเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้เอาเอาเดี๋ยวไปเอาข้างนอกก่อนไป
เอาไปข้างนอกก่อนไป
ฮะ
เอาไปเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนใครจะไปอยู่ทำด้วยกันสี่คนเป็นบ้าแล้วไง หมดเลย
โอ้ป้าขนาดกูเข้าเขาเดียวก็หอนแต่ว่า กิจกรรมคุณป้ากิจกรรมยังมาโดนแต่ เวลามันเยอะเนาะก็เลยเล่นไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยไปภาคที่เนี่ย วันนี้เนี่ยต้องเกิดแล้วแหละ พี่นุ๊กทำอะไรพี่ปายทำอะไรเขากำลังทำอะไรกันพูดไปตามเห็นภาพนะแล้วเราจะเฉลยทีหลังว่าเขาทำอะไรกัน ภาคไปเนี่ย ภาคไปสิเนี่ย เขากำลัง เขากำลังทำ ทุกคนในไลฟ์สดนะครับดูเองนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เฮ้ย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  ออกมาออกมา ออกมาออกมา มันเริ่มบานปลายแล้วออกมา มาเฉลยเดี๋ยวนี้เมื่อกี้คืออะไร
ฮะ
เมื่อกี้คือทำทำกิจกรรมอะไรเมื่อกี้
พี่ทำนก
ฮะ
พี่ทำนกไง
ไม่ที่มุดลงไปข้างล่างอ่ะ
ใช่พี่ฮะ
พี่เป็นผีพี่เป็นผีเสื้อไงพี่เป็นผีเสื้อ
ฮะ ไม่ที่มุดลงไปข้างล่างคืออะไร
เขาเหยียบมือพี่เมื่อกี้น่ะ
ไม่ที่คุณมุดลงไปข้างล่างอ่ะ
ใช่
เหรอ
พี่นี่พี่เอามือวางอย่างนี้
เขาทำอะไร
เขาเหยียบมือพี่
เขามาทำอะไร เอางี้ดีกว่าไปดูคู่ต่อไปดีกว่า
กูต่อไป อ่ะ
พี่เบสไซแนนเลย
พี่เบสสายแดนพี่เบสสายแดนมา
โอเค เชิญเลย อ๋อเชิญผมลงไหมหรือว่าให้ผมอยู่นี่
ไม่ไม่อยู่นี่แหละ
ไอ้นี่ก่อน
เพราะว่ามัน
เหงาใช่ไหม